สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ต้องบอกว่ารถล้างสต็อก ส่งท้ายปีอีกหนึ่งลำอีกแล้ว ปรับราคาลดไปเกือบแสนครับเพื่อนๆ เอาไปแบ่งปันกันใช้รถสมรรถนะดีช่วงล่าง Number One เลยครับ กับ Subaru XV 2.0i ขับ 4 ปี 2013 ครับ คันนี้เหลือเพียง 299,000 บาทเพื่อนๆ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ครับ คันนี้ไมล์น้อยๆเลยทีเดียวครับ น่าสนใจมากๆเลยเพื่อนๆสมาชิกครับ มาดูรถได้ที่รามอินทรานะ ราคานี้ใครจะจัดไฟแนนซ์ก็คุ้ม ใครจะซื้อสดก็ไม่บวก VAT ถูกลงไปอีกครับเพื่อนๆ มาจัดกันได้ง่ายๆนะครับ ออกรถเพียงจองเพียง 3,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ หากสัญญาผ่านก็รับรถครับ ออกง่ายๆ รวดเร็วทันใจ ส่วนซื้อสดครับก็จองเข้ามาเช่นเดียวกัน ได้คิวแรกสำหรับคันนี้ วันนี้ล้างสต็อกกันแล้วอย่ารอช้ากับ Subaru XV ใครสนใจจังหวัดไหนก็ออกได้ครับ ขอพร้อมเท่านั้นเองนะ 0885845375